แต่วันนี้ก็มีคณะดุกสิท์ที่ไฟฟ้านครหลวงวัดเรียบมาร่วมเบียนเทียนด้วยเป็นครั้งแรกีวิตมาเจอจังหวะอย่างนี้ถือว่าเป็นวาสนาบารมีบุญวัดป่าบันค่อยอีกส่วนหนึ่งก็ไม่แน่ปีหน้าอาจจะร่วมอีกก็ได้ถ้าบุญวัสนาทั้งวัดยังมีอยู่ คือว่าจะให้อบรมให้อุบายธรรมะเป็นอุบายปฏิบัติพวกเราทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์หลายท่านหรืออ่านตำรับตำรามาหลายเลี่มด้วยกันอุบายการปฏิบัตินั้นอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันไปไม่มากก็น้อยหรือบางครั้งหรือบางสิ่งบางอย่างก็เหมือนเหมือนกัน ทีนี้การปฏิบัตินั้นเราต้องมุ่งประเด็นที่สําคัญว่าเราปฏิบัติเพื่ออะไรนี่คือตั้งสมุดฐานขึ้นมาค้าหาคําตอบตัวเองให้ได้ว่าเราปฏิบัตินั้นเพื่ออะไรและหวังอะไรในการปฏิบัตินี้เมื่อเราตั้งประเด็นถามขึ้นมาตัวเองอย่างนี้ต้องมุ่งประเด็นอีกคำหนึ่งว่าเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริง ในสัจจะธรรมเลืเอผู้ใดแงนี้หนึ่งว่าเพื่อบรรลุถึงคุณธรรมมันสูงส่งคือของพระอาาริยเจ้าถ้าเราตั้งความหมายตั้งความหวังไว้อย่างนี้เพื่ออยากรู้จริงเห็นจริงแล้วอย่างนี้จะทําอย่างไรทีนี้พวกเราต้องหลายจะปฏิบัติให้ถึงที่ที่เราต้องการหนึ่งเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงในสัจจะธรรม สองเพื่อรุ้ร่วงถึงมรรคผลในพานหรือพระอเรียเจ้าขั้นใดขั้นหนึ่งในชาติที่เรามีชีวิตอยู่เมื่อเรามีความต้องการอยู่อย่างนี้เราต้องดูตัวอย่างในข้างพุทธกาลนะไว้ว่วาในข้างพุทธกาลนั้นมีผู้บรรลุเป็นพระอเรียเจ้าจํานวนมากมายเหลือเกิน นี่ตามประวัติทั้งกล่าวไว้แต่ว่าเรื่องคารวะญาติโยมผู้หญิงผู้ชายหรือพระเนรในยุคนั้นสมัยนั้นเมื่อภาวนาปฏิบัติไปเขาก็ได้บรรลุมรรคผลรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมตามคําสอนที่พระพุทธเจ้าวางเอาไว้ทุกขั้นตอน <c oughs> ดูเสว่าในขั้งนั้นสมัยนั้นพุทธบริษัท เขาปฏิบัติกันอย่างไรเขายังมีความรู้แจ้งเห็นจริงในศสัจธรรมเหล่านั้นแล้วก็ต้องดูที่ก่อนว่าพระพุทธเจ้าสอนธรรมะแก่พุทธบริษัทในข้างพุทธการกด็ดีหรือเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระอริยสาวกทั้งหลายเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่อบรมธรรมะแก่พุทธบริษัททั้งหลายก็ดี พระองค์อบรมอย่างไรและพระสาวกท่านอบรมพุทธบริษัทอย่างไรคนจึงได้รู้แจ้งเห็นจริงในศาสตธรรมเหล่านั้นได้ง่ายเราต้องโวน,นลึกถึงอดีตเพื่อว่าจะมาสังเกตดูว,ว่าในปัจจุบันที่เราทําอยู่นี้เหมือนกันกันกบครั้งอดีตที่เขาทํากันไหมถ้าไม่เหมือนกันเราก็ต้องปรับปรุงตัวเอง มาจภาวนาปฏิบัติอย่างไรจะให้เหมือนในยุคข้างพุทธกาลปฏิบัติกันเพราะในข้างพุทธกาลนั้นเมื่อท่านเหล่านั้นบรรลุมรรคผลนิพพานไปแล้วเป็นอย่างไรยุคนี้สมัยนี้ถ้าพวกเราทั้งหลายปฏิบัติถึงจุดนั้นแล้วถ้าได้บรรลุมรรคผลนิพพานจะเหมือนกันกับข้างพุทธกาลนั้นไหม เหมือนกันทั้งนั้นขึ้นชื่อว่าพระอริยเจ้าระดับไหนเหมือนกันระดับนั้นเช่นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาในข้างพุทธการอย่างไรในยุคนี้สมัยนี้ถ้าผู้บรรลุธำเป็นพระโสดาก็เหมือนกันมีคุณค่าเท่ากันหรือผู้จะบรรลุธรรมในข้างพุทธการเป็นพระตก,กีทาคาก็ดีอนาคาก็ดีหรืออรหันก็ดี ถ้ายุคนี้สมัยนี้มีผู้บรรลุธรรมเป็นพระอาิยเจ้าขั้นพรธกิจทากานาคาอารหันจะเหมือนกันกับขัง้งพุทธการไม่เหมือนกันทั้งหมดนี่คือตระกูลของพระอาิยเจ้าไม่แตกต่างกันจิเลตละได้เหมือนกันความรู้เห็นตามเป็นจริงเหมือนกันทั้งหมดไม่ว่าจะยุคนี้ในศาสนาพุทธชื่อว่าชื่อชื่อว่าสมณะโคดมเลย แม่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆที่ผ่านไปแล้วเท่าไห่โกกุสันโธโกนาคามโนโกตะวกาโตโปเนี่ยที่ผ่านไปแล้วจํานวนหลายองค์นั้นก็ตามท่านเหล่านั้นก็เป็นพระอริยเจ้าในภูมิธรรมันเดียวกันคือพระอริยะโสดาพระวิจิทาคานาคาอาตฐานเหมือนกันทั้งหมดภูมิธรรมของศาสนาพุทธของเรามีคุณค่าเสมอกันนี่ยุคใดจะไม่ใดก็ดี ถ้าบรรลุปเป็นพระอริยจเจ้าแล้วนั่นนะความแตกต่างกันไม่มีเหมือนกันกับน้ําตาลที่มีมาในครั้งอดีตมีรสเป็นอย่างไรในยุคนี้ถ้าเราได้สัมผัสเข้าไปกับรีนเราก็รสอย่างนั้นเหมือนกันไม่แตกต่างกันนี่เราศึกษาส่วนหนังสือที่เราอ่านตามตำราต่างๆที่มีอยู่ทั่วไปเนี่ย ผู้ที่เขียนหนังสือขึ้นมานั้นรับประกันความถูกต้องได้หรืออย่างพร้อมแล้วหรืออย่างว่าหนังสือเขียนมาันถูกต้องหรือเขียนขึ้นมาโดยลำพังตัวเองหรือเขียนขึ้นมาจากความคิดความเห็นของตัวเองหรือเขียนขึ้นมาจะว่าความรู้สึกตัวเองเป็นอย่างไรเขียนขึ้นมาอย่างนั้นแล้วก็ตีความหมายกันไปแต่พระท่าพรลียแจ้าเขียนหนังสือธรรมะ จะเขียนในยุคไหนจะไย่ใดก็ตามจะเหมือนกันทั้งหมดไม่แตกต่างกันในขัง้งพุทธการมีพุทธบริษัททั้งหลายไปฟังเทศพระอาหารหันต์หลายพระองค์จะไปฟังเทศพระหมกคันลาก,ก็ดีพระสารที่บทก็ดีพระกัจจายนะก็ดีหรือหลายสิบองค์ก็ดี เมื่อฟังมาแล้วไม่ได้วิจัยวิเคราะห์กันว่าโอนั่นเทศถูกไหมโอ้นี่นเทศเทศผิดไหมเหมือนโอนันเทศไหมไม่วิจารณ์วิเคราะห์กันเพราะพระอริยเจ้าตาันเทศธรรมะเหมือนกันทั้งหมดไม่แตกต่างกันคนยังไม่ไม่ได้วิจารณ์กันว่าเธอเป็นสายไหนสายภาษาดิบุตรหรือสายพระโมกขันลาไม่มีคำว่า,าสายกันคือโดนจะคือว่าสายของพระอริย,ยเจ้า ในยุคนี้สมัยนี้ที่ให้เรามาดูว่าข้อวัดปฏิบัติยุคนี้สมัยนี้ทํากันยางไงจะตรงก,กันกับแนวทางข้างพุทธการก็ทํากันไหมหรือพูดง่ายๆจะว่าในข้างพุทธการผู้เอาอาการสามสิบสองดังที่เราทั้งหลายได้สวดกันเมื่อกี้นี้ไปภาวนาปฏิบัติเขาก็สามารถบรรลุเป็นพระอริยเจ้าได้ แต่ทุกวันนี้เราก็สวดได้เหมือนกันแล้วก็รู้จักเหมือนกันแต่เรานำเอาอาการการเจ็บสองนี่ไปปฏิบัติหรือ,อย่างแต่ถ้าเรานำไปประพฤติปฏิบัติผลก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันกันกบข้างพุทธการในข้างพุทธการนั้นเขาไม่ได้สวดเหมือนเราสะไดหรอกคือหลักการสวดไม่มี หลักการสวดเรียบเรียงกันมาอย่างนี้เป็นนักปราชญ์เจ้าทั้งหลายเรียบเรียงเอาไว้ให้สวดกันในข้างพุทธกาลมุนกระบาจะไม่ได้สวดกันเลยเพียงไปศึกษาขวัตปฏิบัติมาแล้วก็มาพิจารณาการพิจารณาการามสิบสองนั้นพิจารณาเป็นอย่างไรให้ลงสู่ไตรตักคือความไม่เที่ยงของธาตุสี่ที่ไม่อยู่เนี่ย ไม่เที่ยงอย่างไรสังขารร่างกายคือธาตุสีของเราให้เกิดเป็นทุกข์อย่างไรบ้างนั่นเขาสังขารร่างกายมาใช่พิจนาในภาคปฏิบัตินี่ส่วนหนึ่งการพิจรณาลงสู่ความไม่เที่ยงแล้วยังพิจณาลงสู่อสุภะคือความสกปรกโซโคกของร่างกายแต่ละคนแต่ละคน ให้ลูกเห็นว่าสภาพสังขารร่างกายแต่ละคนนั้นเหมือนกันอย่างไรบ้างคนสวยคนงามอยู่ที่ไหนเขามาพิจารณากันด้วยปัญญาในภาคปฏิบัติของเขาแต่ยุคนี้สมัยนี้เหมือนกับว่าจะไม่ได้ทํากันเลยเรื่องลังนี้เพราะอะไรเพราะรู้แล้วรู้อะไรรู้ตามคาสวดไปนี่หลมผมคนเล็้ฟันกับว่ากันไปสวดอย่างไรก็เข้าใจไปอย่างนั้น อันนี้ถูกต้องไม่ถูกที่เขาเราเข้าใจทุกวันนี้เข้าใจทตามคําสวดเฉยศึกษามาก็รู้ตามคําที่สวดมาเรียนมาเท่านั้นแต่ไม่เคยนํเอาการการเรียบสอนมาพิจารณามาภาวนาเลยแต่ก็สวดไหวพ้พระทั้งวันก็สวดทั้งวันไหวทุกครั้งกสวดทุกครั้งนันแหละแต่ไม่เคยนาเอาอาการสามที่สองมาปฏิบัติมาภาวนาเลย เมื่อสวดแล้วก็แลวกันไปแลวกันไป mm. ถืว่าตัวเองรู้แล้วแลวกันไปถ้าอย่างนี้มันจะเป็นไม่ใช่เรื่องภาวนาเรื่องการสวดนี่นี่เขาให้เราปรับปรุงท่้นใหม่ mm. เมื่อสวดแล้วสวดไปแต่ก็ต้องนำมามาามาภาวนาอีกส่วนหนึ่ง คือหยิบยกเอาการสามสองแต่ละอย่างแต่ละอย่างมาวิจัยกันมาวิเคราะห์กันให้รู้จริงเห็นจริง,รงตามธาตุขันอย่างแท้จริงด้วยปัญญาของเราคำว่าวิจัยวิเคราะห์นั้นหมายถึงการพิจารณา,นาหรือการใช้ปัญญาแยกแยะสังขารร่างกายส่วนต่างๆที่ไม่อยู่เนี่ยให้มันชัดเจน อาศัยสมมุติที่เรามีอยู่เนี่ยสมมุติขึ้นมาเราต้องการจะให้เป็นไปลักษณะอย่างไรก็สมมุติสังขารนั่นก็ให้เป็นไปอย่างนั้นตัวสมมุติเป็นตัวนําเป็นตัวนําไปก่อนเรียกว่าจินตนาการขึ้นมาก่อนหรือว่านึกขึ้นมาก่อนการนึกขึ้นมาจินตนาการขึ้นมาหรือกินหรือว่าภาพขึ้นมาเนี่ยก็เป็นตัวนาของของของปัญญาคือตัวสมมุติ คือรู้จริงเห็นจริงตามสมมตินี่ก่อนนี่ขั้นพื้นฐานถ้าขั้นพื้นฐานตัวนี้ไม่ตั้งไว้แล้วเนี่ยปัญญาจะไปอะไรได้มันต้องสมมตุติต้องมีจินตนาการต้องคุ้นคิดแต่นึกคิดหรือตองหรือจินตนาการให้ถูกตามหลักความเป็นจริงของมันเช่นผมคนล็บฟันหนังแลนเอ็นกระดูกทั้งหมดนั้นจะว่าของไม่เที่ยงไม่เที่ยงอย่างไรจะว่าเสียงนี้ เป็นของสกรปรกโสโครเป็นเสียงสกรปรกโสโครอย่างไรก็มาแย,แยกแยกออกมาเป็นส่วนๆเป็นกองกองเอาไว้ให้ความละเอียดทัยย้ว่าโยนิโสบนณสิการในข้างพุทธการเขาเอาร่างกายแต่ละส่วนกันส่วนมาแยกแยะให้เป็นโยนิโสให้คนจะเสมอๆว่าสังขารนาักกายเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทําบ่อยๆทาบ่อยๆอีกสักวันหนึ่งข้างหน้าหรือเดือนหนึ่งปีหนึ่งข้างหน้า เราทำไม่บ่อยแล้วเนี่ยจะเกิดความแยบคายความแยบคายขึ้นมาแล้วเนี่ยอะไรเป็นเครื่องมาเกิดความแยบคายอะไรเป็นเครื่องตัดสินให้ว่าถูกหรือผิดความหายสงสัยนั่นแหละเป็นเครื่องตัดสินให้ว่าผิดหรือถูกถ้าหายสงสัยเมื่อไรนั่นแหละคือแยบคายแล้วเนี่ถ้าหายสงสัยเมื่อไรก็มือความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ ในธาตุสี่ขันห้าของเราเป็นอัตราตัวตนมันก็ถอนตัวเมื่อนั้นมันวางเมื่อนั้นนี่คือว่าเราสร้างยานรู้ขึ้นมาขับใจตัวเองให้ได้ก็ว่าความรู้คือว่าญาณรูปของใจนั่นคือว่าญาณทัศาานะญาณรู้หมายถึงความรู้อย่างลึกซึ้งจากปัญญาของเราให้ใจของเรารู้จริงเห็นจริงอย่างนี้ เพราะใจของเรานั้นมีความรุ่มหลงเรื่องอัตตาตัวตนมายาวนานได้เกินนับชาติไม่ท้วนประมวลไม่จบตั้งแต่กลับทัานจนถึงปัจจุบันนี้ยังหลงว่าอัตตาตัวตนอยู่ว่าอันนี้ก็เป็นเราเรียกของของเราอยู่ตลอดเวลาถ้าเราใช้ปัญญาพายายามแยกแยะส่วนต่างๆของร่างกายที่มันอยู่ทั้งหมดนั้นมาเป็นส่วนๆแล้วเนี่ยอัตตาตัวตนก็หมดสภาพไปนี่คือว่าคันอย่างแยกคือว่าการใช้ปัญญา หรือสมมุติขึ้นมานั่นเองสมมุติส่วนไหนขึ้นมาก็เพ่งดูด้วยสมมุติไปด้วยพี่น้าไปด้วยนั่นแหละคือว่าภาวนาเรียกว่าการเจริญวิปัจนาต้องทําอย่างนี้นี่คือลูกคือหลักใหญ่ๆใ,ในการภาวนาก็มีสองอย่างหนึ่งลูกสองนามทั้งสองอย่างนี้มีความสัมพันธ์กันแยกกันไม่ได้ เพราะมันเกี่ยวพันกันสองอย่างการพิจารณารูปเอาอะไรพิจารณาก็เอานามพิจารณาเนี่ยมันเกี่ยวพันกันตรวนี้นามก็ือว่าของจิตใจนั่นแหละนามจิตนามใจนั่นะเรื่องของนามมาพิจารณาหรือจะพิจารณาเรื่องนามอย่างเดียวจะเอาอะไรเป็นหลักฐานนามมาจากอะไรมาจากรูปเนี่ยมันน่าัยสัมพันธกันอยู่ขนาดนี้เดี๋ยวนีเพราว่ากายอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่นั่นเพราะเรายังมีชีวิตอยู่ อาศัยกันอยู่ต้องพิจารณาทั้งนามทั้งรูปคำว่ารูป,ปียงเดียวเนี่ยต้องมันมีมากมายไขกองได้เกินสิ่งใดที่เราสัมผัสโดยตาหูจมูกเลืยนกายของเราเนี่ยเรื่อเป็นเป็นรูปขึ้นมาเนี่ยเมื่อสัมผัสมาแล้วเนี่ยตัวสัมผัสเางได้แล้วว่าเป็นธรรมอารมณ์ตัวธรรมอารมณ์ตัวนี้ราวมันจะเป็นนามขึ้นมาแทนที่อีกข้างหนึ่งคือเป็นผลการเกิดขึ้นจากรูปนั่นเองในการสัมผัส มันไป้ฟังอย่กับนามส่วนท้งลึกส่วนละเอียดได้ว่าอุปาทานความคิดบ้านถือบ้านของใจนี่คือว่าหลักการภาคปฏิบัติเราต้องฉลาดด้วยกันแยกแยะการตึกตรองทั้งหมดเนี่ยไมยว่าเสริมสร้างปัญญาให้มีความฉลาดเียบแหลมขึ้นถ้าเราไม่สร้างปัญญาให้ขึ้นมาให้ฉลาดจบแหลมอยู่เนี่ย เอาปัญญาตัวไหนไปสอนใจเพราะใจเราเนี่ยมันมันหลงงมงายกับโลกนี้มานานมันหลงงมงายกับความรักความยินดีกับรูปเสียงกลิ่นรสกับโลกนี้มานานถ้าปัญญาเราไม่ฉลาดเสียบแหลมจริงๆเหตุผลปัญญาไม่เพียงพอจะไปสอนใจให้ละถอนไปวางไม่ได้เพราะสิ่งทั้งหมดในใจไม่เคยสัมผัสมาเลย เดี๋ยวในใจเรามันยังหลงงมง,งายกับกิเลสตัณหาไปตลอดมันหลงมาตั้งแต่กับนั้นจนถึงกับปัจจุบันนี้มันยังถือว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นตนอยู่ไม่ยอมปล่อยวางไม่ยอมสละทิ้งเพราะสิ่งทั้งหงบนี้เป็นตัวกิเลสตัณหาอบรมสั่งสอนใจมายาวนานได้เกินจนเป็นนิสัยจนถึงปัจจุบันนั่นการภาวนาปฏิบัติเนี่ยเราต้องหาจุดอ่อน ของกิเลสเอาไว้ว่าเราจะเข้าทางไหนของกิเลสเพื่อจะบุกเข้าไปถึงใจได้จะสอนใจอย่างไรอีกดใจจะยอมรับจากปัญญานี้อองนั่นปัญญามันต้องอบรมจะว่าความฉลาดเฉียบเหลมมันต้องให้มันเนื้อกิเลสเอาไว้เพราะว่าตัวกิเลสียดมันอุบายเยียบยนต ทำให้คนและสัตว์ในโลกนี้หลงกลเกิดตายกับโลกนี้มายาวนานเพราะมันฉลาดมันสามารถจะกดหัวใจของมนุษย์สัตว์ทั้งหลายเกิดเกิดตายตายกับโลกนี้จนถึงปัจจุบันนี้หาทางเส้นสุดไม่ได้มันฉลาดนี่จะทําอย่างไรทเนี่ยปัญญาเราจะฉลาดให้ทันกลบัยาของกิเลสที่มันหลอกใจอยู่เสมอเสมอนี้ต้องสร้างปัญญาขึ้นมา เพื่อไปสู้รบขบกัดหรือไปแข่งขันบาร,รมีกันว่าดูเถ่า,าเหเลียมันจะสลาดขนาดไหนคมคายขนาดไหนกับปัญญาที่เรามีอยู่เนี่ยใครจะเหนือใครถ้าปัญญาเราไม่ดีไม่ฉลาดพอก็ไม่สามารถจะพิจารณาอะไรให้แยบคายใจเรารู้อะไรเห็นได้ เพราะความแยบคายทั้งหมดเรื่องของปัญญาเมื่อปัญญาตีแผ่ออกมาตามความจริงทั้งหมดแล้วนี้นั่นใจจะเห็นชัดมากขึ้นมากขึ้นเพราะใจเพราะปัญญาเป็นตัวตีแผ่ความจริงออกมาให้ใจได้รู้คือตามตปกติแล้วใจเราไม่รู้ออได้เลยนั่นอันแยกแยะกันพี่นายทั้งหมดเนี่ยหมยายว่าตีแผ่ออกมาให้มันกระจายออกมาเป็นส่วนเล็กส่วนใหญ่เส้นเล็กเส้นใ,สนใหญ่ออกมาเนี่ยเพื่อให้มันชัดเจนขึ้น เพื่อให้ใจรู้เห็นตามความจริงได้ชัดเจนขึ้นสิ่งใดเป็นอะไรที่ใจเคยยึดถืออยู่ปัญญากสา็สอนใจเข้าไปสอนใจเข้าไปในที่สุดใจก็จะค่อยตามปัญญาเออเป็นอย่างนี้จริงๆนะ่เนี่ยมันค่อยตามมันค่อยตามในสุดท้ายก็เชื่อตามปัญญาทั้งหมดเออจะรู้ตัวว่า ตัวเราเนี่ยเคยถูกกกเดชหลอกลวงมาหลายกับหลายกันมาแล้วจนถึงปัจจุบันนี้เพิ่งรู้เดียวนี้หนอพุโทโธเอ้ยนี่ลักษณะพุโทโธคือตื่นตัวขึ้นมาขนาดนี้เห็ว่ารู้จริงเห็นจริงตำลักความเป็นจริงนี่คือว่าภาคปฏิบัติคันใช้ปัญญาพินานการพินาในทางมีความแย,ยบคาหิมากก็คือเหตุผลตัวรองรับยาสวดเปล่า การสวดเปล่าเนี่ยละเกลียดไม่ได้หรอกเพราะการสวดเป็นหลักการอีกอย่างหนึ่งเท่านั้นเองมัน่อยเราทุกคนได้ตระหนึกหรือตระหนักใจว่าการภาวนาปฏิบัติเนี่ยมีหลักปัญญาเป็นตัวประกอบสําคัญที่มากๆกแต่เมื่อเราใช้ปัญญาพี่นาไปพี่นาไปทามันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าในการคุณคิดติดตองมาได้เอาหยุดไว้ก่อนการใช้ปัญญาพี่นา ให้กลับเข้ามานึกคาบริกรรมทาสมาธิต่อไปทั้นี้านการนึกคำทำบริกรรมทาสมาธินี้จะทําอย่างไรจุดประเด็นที่สําคัญคือว่าต้องการให้จิตมีความสงบี่การทําสมาธิส่วนคําบริกรรมนั้นอะไรก็ได้ใครมีความชํานาญนึกคําบริกรรมอะไรก็เล้าแต่จะว่าพุโทโธก็ได้ทำโมก็ได้สังโฆก็ได้ สมาอาละหังก็ได้ยบหนอเพองหนอก็ได้ไม่แตกต่างกันเพราะเสียงทั้งหมดมีคุณค่าเหมือนกันท่าจิตสงบได้เหมือนก,นกันกับอาหารของแต่ละบุคคลที่กินกันอยู่ทุกวันทุกวันนี้จะไม่เหมือนกันเท่าไหร่บางคนอาจชอบอาหารอย่างหนึ่ง,บาง,บ,บ,างบ,บางคนชอบจืดจืดบางคนชอบเปรี้ยวเปรียบางคนชอบจัดจัดเข้มจัดต่างๆมันแตกต่างกันไป ถึงอ,อาหารนั้นจะไม่เหมือนกันก็ตามไม่ต้องว่ากันเพราะธาตุขันของคนไม่ไม่เหมือนกันแต่ตัวสําคัญว่าทุกคนมากินอาหารแต่ละอย่างมาแล้วมันอยู่กันได้นี่มีชีวิตแบบร่าเริงแจ่มใสไม่ง่วงเหงาห้านอน,อนไม่เหนื่อยไม่ลาคันต่างๆอันนี้แต่ว่าใช่ได้อาหารนั้นนี่เหมือนกันการทวนาปฏิบัติโดยคําบริกรรมนั้นอะไรก็แล้วมาแล้วแต่ได้ทั้งนั้นแต่จุดสําคัญคือจิตได้หมไหม นั่นแจุดนี้ในข้างพุทธการพระพุทธเจ้ายังตัดไว้ในกรรมฐานสี่สิบอย่างมากมา,กายไกลกองลื้เกินคําว่าสี่สิบอย่างนี่คืออะไรคือคําโมดีกรรมที่ว่าอาการาการเรียบสองมันมีกี่อย่างเอ้าเกษาเกษาเนี่ก็อย่างหนึ่งโลมาโลมาก็อย่างหนึ่งไล่กันไปดิมันมีกี่อย่าง นี่ก็ว่กการทําสมาธินั่นเป็นุบายพักใจพักใจเอาไว้คือเราไม่ทําเพื่อให้กิเลสหมดไปเพราะการทําสมาธิเรื่องการทําสมาธิทั้งหมดนั้นไม่มีคําว่าละกิเลสละไม่ได้แต่ข่มกิเลสได้ควรทั้งละในเรื่องของปัญญาทั้งหากควรจะละจะถอนในการทําสมาธิก็ต้องทํากันทุกเมือ่อทุกวัน เพราะเป็นกําลังอีกอย่างหนึ่งให้แก่ปัญญานี่อาการตังเทียบสองที่ว่ามาเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราไปภาวนาเถอะมีความตั้งใจจริงๆแล้วนะ่ะมันจะได้รู้จริงเห็นจริงในชาตินี้เลยส่วนใหญ่ทาไม่ได้เพราะอะไรเพราะรู้แล้วน,นั่นแหละมันรู้ซะีก,ก่อนซะทั้งวหวปัญญาเรายังไม่คิดเลยมันรู้ซะก,ก่อนคือรู้ตามตาําลาตาราว่ามาอย่างนี้ก็รู้ตามอย่างนี้ จริงไม่จริงตามนี้นี่ก็ว่ารู้จริงตามปฏิยัติตามตำราการรู้จริงในปฏิยัติต,ตามตำรานี้จะไม่เกิดความแยบขายในใจได้อย่างอย่างใดเลยเอาอยุเท่าเดิมนี่แหละนั่นว่าปฏิยัติปฏิบัติปฏิเวทในการปฏิบัติเราจะเอาปฏิยัติไปตัดสินว่าอันรู้แล้วไม่ได้ดูที่ในข้างกุศการ ในยุคนั้นสมัยนั้นพระพุทธเจ้ายังไม่ได้วางคําสอนพระพุทธเจ้าไปเลยคือไม่ได้เขียนไปตามตําราวา่ธาธรรมะหมวดนั้นเป็นอย่างนั้นธรรมะหมวดนี้เป็นอย่างนี้ไม่เคยได้พิมพ์แจกพุทธบริษัทเลยในยุคนั้นสมัยนั้นแต่ทำไมคนยุคนั้นจึงบรรลุมรรคผลได้นนง่ายเพราะเขาไม่ได้เป็นปรามาตในธรรมะเขาไม่ไรูปคําว่า ทำบ่นั่นเป็นอย่างไรทำบ่อนี้เป็นอย่างไรผิดหรือถูกอย่างไรเขาไม่ได้คำนึงเมื่อเขาได้ฟังการสอนพนระพุทธเจ้าพบลงไปแล้วเขาจะนําไปปฏิบัติอย่างถึงพลิกถึงขิงทีเดียวคือเขาไม่มีความลังเลสงสัยอะไรทั้งสิน้นพูดได้ว่าธรรมะปรามาสการรูปคําในธรรมเขาไม่มีเหมือนเราเขายังรบรรลุมรรคผลที่ผ่านได้ง่ายส่วนเราทุกวันเป็นธรรมะปรามาตรูปคําอยู่นั่นแหละ ทำบทนั่นใช่ไหมบทนี่ใช่ไหมทำต่ำทำสูงว่ากันไปนี่ก็นักวิจัยธรรมะเป็นธรรมะปรมาจ์เกิดสงสัยลังเลขึ้นมาว่าเออธรรมะบทนั่นเป็นอย่างนี้อาจารย์ตรงนี้เขียนเป็นอย่างนี้เกิดลังเลสงสัยขึ้นมาอะไรกันแน่ถึงจะเขียนธรรมะตัวจริงให้ฟังคอยสงสัยอยู่นั่นแหละว่าจริงไหมคือไม่สามารถจะรับรองเลยว่าอันนี้เป็นจริงเพราะตัวเองไม่เห็นจริงเห็นัูจริง,รงก็เลยเกิดสงสัยลังเลขึ้นมา นี่ข้อมูลที่รับมาจากหนังสือต่างๆต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอย่าปักใจเชื่อทีเดียวว่านี่ถูกแล้วแต่ตอ้องใช้ปัญญาพิจารณาด้วยเหตุผลใสก่อนว่าเหตุผลพอจะพ,อ,พ,อ,พอเชื่อถือได้ไหมถ้าพอเชื่อถือะไรเอารับมาปฏิบัติได้นี่คือหลักปฏิบัติถ้าเราเข้าใจในในแนวทางใน,นมาเชื่อ,องใหญ่โตเนี่ยเรื่องง่ายด้วย พายายามตัดคำว่าปรมาทถิ่งให้ออกใจากใจให้ได้ฝึกให้ได้ศีระปฏัดปรมาตหรือทร,รมะปรมาตต้องฝึกให้ได้อย่าไปดังเลสสงสัยหมากนะการวิจัยวิเคราะห์อย่างนี้คือว่าเป็นตัดปรมาตออกจากใจเนี่ยอันนี้เลยเป็นเป็นแนวทางที่ตรงไม่มีอะไรแ่วมาข้องคามาขัดขวางมาปิดบังได้เลยเพราะมันตรงไปแล้ว เหมือนกับลูกศรที่ปล่อยออกจากแหล่งไปแล้วถ้าไม่มีอะไรมาขัดขวางมาัากระทบให้มันเสียไปทั้งื่นมันก็ตรงถูกเป้าหมายทันทีนี่ฉันใดถ้าความเห็นของเรามันตรงไปแล้วเนี่ยเป็นสมาธิทิที่ถูกต้องแล้วเนี่ยมันตรงต่อพระอรหันต์ผ่านไปเลยอย่างนี้นี่มันก็ง่ายขึ้นภาวนาปฏิบัติ นันก็ให้เราั้ายได้สําสำนึกในการใช้ปัญญาพิจารณาและนึกถึงเรื่องการทําสมาธิไปด้วยแต่การทําสมาธิหรือทําด้วยปัญญานั้นไม่จําเป็นจะต้องทำสมาธิก่อนทุกครั้งไปเพราะเราคนเดียวบางครัง้งบางเวลาบางวันมันก็ชอบทําสมาธิก่อนปัญญาหรือบางครั้งมันชอบปัญญาก่อนสมาธิเราก็ต้องทำภาวนาตามใจชอบของตัวเอง เมือนธาตุขันเราที่เปลี่ยนแปลงทุกวันนี้แหะบางวันมันชอบอาหารอย่างนี้แต่บางวันชอบอาหารอย่างนี้เราทานอาหารไปทุกวันที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันวันนี้ทานอย่างนี้วันนั้นทานอย่างนั้นไปวันนี้ชอบหวานวันนี้ชอบเปรี้ยวบางนี้ชอบผลไม่อย่างนั้นไม่เหมือนกันแต่ก็อยู่กันได้งปัจจุบันนี้เพราะเราเปลี่ยนเสมอๆภาวนาเหมือนกัน การภาวนาปฏิบัติจะทำสมาธิก่อนสมาธิหลังไม่สำคัญให้ทำก็แล้วกันทำว่าบางครั้งบางเวลามันชอบใช้ปัญญาพิจณาทั้งวันทั้งคืนเอาพิจณาพิจณาไปมันยังมาเหนื่อยพิจณาต่อไปเมื่อการใช้ปัญญาพิจณามาเหนื่อยเมื่อไหร่นั่นแหละยังมานึกคำบริกรรมทำสมาธิให้นิ่งๆเอาไว้ให้จิตอยู่ในความว่างเอาไว้หรือให้จิตได้อยู่ในความกลางๆเอาไว้ นี่ต้องฉลาด้วยขันธ์ธรมันจึงได้ผลนี่การให้อุบายสั้นๆนะแค่นี้ก่อนถ้าว่าคนใดที่มีความสงสัยในอุบายการปฏิบัติจึงว่ากันรอบสองให้อุบายธรรมามาคิดว่าพอสมควรใจก,การเวลาเอาละเนี่ยพองปาก้อมคอฟังมากรู้มากโง่มากอืม Hmm. <laughs> huh.